สวัสดีค่ะดิฉันเอมี่ ในตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี ปลายทางของเรือไฟฟ้า ไมน์ สมาร์ท เฟอร์รี่ สายสีม่วงหรือ Urban Line กำลังจะเดินทางกลับท่าเรือสาทร กรุงเทพมหานคร ด้วยเรือเที่ยว สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสาย หรือประมาณ ห้าสิบแปด เซนต์สหรัฐ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะสำหรับวันอาทิตย์ช่วงนี้จะมีเรือไฟฟ้าออกจากท่าเรือพระนั่งเกล้าไปท่าเรือสาทร ช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที แปดนาฬิกาห้าสิบนาที เก้านาฬิกาห้าสิบนาที และ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ ส่วนช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที และ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ เรือไฟฟ้า ไมน์ สมาร์ท เฟอร์รี่ สายสีม่วงหรือ Urban Line ออกจากท่าเรือพระนั่งเกล้า ไปท่าน้ำนนทบุรี เกียรติกายวัดแก้วฟ้า พายัพเขียวไข่กา เทเวศ พระปิ่นเกล้าฝั่งธน พรานนกวังหลัง ราชวงศ์ กรมเจ้าท่า สี่พระยา แคททาวเวอร์ และสาทรค่ะ เรือจะไม่จอดแวะหากไม่มีผู้โดยสารขึ้นหรือลง จึงควรไปก่อนเวลาและแจ้งความจำนงให้พนักงานทราบค่ะ เราออกจากท่าเรือพระนั่งเกล้าใต้สะพานรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง ช่วงสถานีสะพานพระนั่งเกล้าไปสถานีไซม้าตรงเวลาค่ะ นอกจากระบบปรับอากาศยังไม่เย็น ระบบเสียงและจอภาพแสดงรายละเอียดก็ไม่เปิดใช้งานค่ะ ลอดใต้สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ กรมราชทัณฑ์ ท่าน้ำนนทบุรี ลอดใต้สะพานพระรามห้าค่ะ ออกจากเขตจังหวัดนนทบุรีเข้าเขตกรุงเทพมหานคร ลอดใต้สะพานพระรามเจ็ดค่ะ ลอดใต้สะพานรถไฟฟ้ารฟทสายสีแดงอ่อน ช่วงสถานีบางซ่อนไปสถานีบางบำรุค่ะ ลอดใต้สะพานพระรามหก ลอดใต้สะพานทางพิเศษศรีรัชวงแหวนรอบนอก วัดสร้อยทอง ลอดใต้สะพานรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีบางโพไปสถานีบางอ้อค่ะ ท่าเรือเกียรติกาย อาคารรัฐสภา ลอดใต้สะพานกรุงธน สังฮี ท่าเทเวศ ลอดใต้สะพานพระรามแปดค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทย ลอดใต้สะพานพระปิ่นเกล้า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ท่าเรือพรานนก วังหลัง และขอจบการเดินทางล่องแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือไฟฟ้า ไมน์ สมาร์ท เฟอร์รี่ สายสีม่วง ด้วยวิวสวยๆหน้าวัดอรุณราชวรารามค่ะ ท่านสามารถชมการเดินทางช่วงวัดอรุณ ไอคอนสยาม สาทร ได้จากวิดีโอหลายตอนของเราก่อนหน้านี้นะคะ เนื่องจากแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ดิฉันเอมมี่ สวัสดีค่ะ